ถ้าน้ำเลอะเตี่ยวแล้วมันจะจมเลยนะ
อ๋อ อุ้ย
ค่ะอยู่ที่สนามบินค่ะ
โอเค ไป ไปดูกัน
ไปดูเต่า พี่จ๋าเอาอีก เอาอีก
ยีราฟครับยีราฟ
แล้วก็ แล้วมากินแล้ว ตกใจหมดเลยยีราฟ
ยีราฟ
มาดี ยีราฟมันกินแล้วยีราฟ กินเสีย
เอาส่งนี้นะมัดอ่าเก่งใช่ไหม
ข้าวจุนมือจับเลย
เหรอ เออไปล้างมือนะไม่เป็นไรหรอกจับดิจับได้ไหม
เดี๋ยว ยีราฟเหรอ กินดิกินยีราฟยีราฟยีราฟ
ฮะ
อาจับ
จะจับได้หรอเขาจับหรือเปล่า
มาจับไปเต้
โอเค
ได้โลภจับไป
ลองจับดิจับได้ไหม
มาสิมาสิจับมาลายเร็วจับก็จับจับมาลายเร็ววะจับ ไม่คิดมาจับได้เหรอ จับจับจับมานี่ ครับครับ
ดูบรรยากาศสนามบินสวรรคโลก
ตกใจหมด มานี่มาทีละ ทำไมยีราฟกินกล้วยอ่ะมาทำไมมาไม่ปอกเปลือกก่อนเลยอ่ะมานี่
นี่นะครับยีราฟนะครับอันนี้น่าจะอิ่มกันแล้ว เดี๋ยวล้างมือก่อนนะครับ อ่าต่อคิวต่อแถว
ใจโยใจเยอะอ่ะ โอ้ยใจงาม มีปลาด้วย
อันนี้อะไรเนี่ยดูอะไรกันนะลูก
ปลาปลา
มีอะไรไหมยังไม่เห็นเลยน้ำสีเขียว
เย้ ใจเย็นเฮลิคอปเตอร์ด้วย
บ๊ายบายหน่อย
เอ้ย มานี่ทำไมมันยืนขาเดียวได้นานแต่อะไรมันสุดที่ซาเหรอ
ไปฟังกันอ่าเล่นหน่อยนึงนะงั้นเล่นหน่อยนึง โอเคครับอาสมาร์ทอยากเล่น พี่ไม้นั่งไหนนั่งร่มๆได้ไหม
แต่ว่ายังตักไม่ได้เลย
นี่นะครับ สมาร์ทลองแบ็คโฮ
ไปว่านี่หน่อย
อุ้ยชนกันเลย <laughs>
ภูเขาไฟ แต่น้ำเรา ก็มันเป็นรอยลง
เอาเหรอ
หนูได้แล้ว
ปีเตอร์ตักสิ ตักได้ไหม สมาร์ทโอเคยังครับ ไปแล้วไปสมาร์ทไป ไปตอนนั้นไปเลยสมาร์ทไปครับ
มาเล่น
แต่มาเล่นใหม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูสัตว์กันก่อนลูก
เดี๋ยวมันหลับ
ใช่เดี๋ยวเขาหลับ
แม่แม่
นี่เรามาดูนกเป็ด
ไหนอะ
นี่นี่เป็ดเป็ดอะไรเนี่ย
เป็ดเป็ดก้าหัว
เป็ดเทศหรือเปล่า
เป็ดอะ
ไหนสมาร์ทสมาร์ทร้องไงนะ
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำไม่พอกาจะจอดไหนวะถ้าไม่พอมีหอยปูปลาให้หอยปูหมาปูปลา นั่นรถไฟฟ้าแล้วนั่นเลย กาจิ้งกบจิ้งกบ
นี่นะครับเรามาดูกิ้งก่ากัน อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เม่น
แม่นแม่นแหลมคม
ใช่ นี่ไงเม่นไงนอนหลับ
ไม่อะไม่ใช่
เม่นหลับเม่นหลับ อันนี้ก็เม่นเหมือนกันนะเม่นสีขาว นี่ก็เม่นสีขาวนะ
กินป่ากินเจ๊
นู่นไงกิ้งก่าอยู่นู่น
อะไรเม่น
นอนหลับกันอยู่เลย อันนี้ตัวอะไรครับอันนี้ลิงนกฮูก
ไอหลี
อันนี้ลิงนกฮูกนะครับ
เหรอลิงจะลง
ลิงนกฮูก ลิงนกฮูกทำไมสมาร์ท
ไปดู อะไรต่อกว่า
ตัวอะไรนี่ตัวอะไร
ตัวแกะ
ตัวแกะตัวแพะเปล่า
ใช่แพ้ไหม
ใช่ไหม
นี่นะครับแพะ ไม่แน่ใจว่าเป็นนกอะไรเหมือนกันครับเนี่ยอยู่ในช่องแอร์
เจอตอมแล้วเจอตอมแล้วตอมแล้ว
จะเจออะไรต่อเนี่ยนี่ตัวอะไรเนี่ย
จับ ตาย
ไก่ ไก่ปลาไปแล้ว ไก่โอนากาโดริ
โกเล่
โอ้นี่สวยเนี่ย
ไก่อะไรอ่ะ ไก่อะไรอ่ะ ไก่ก็หัวแอุ้ยไก่ขี้
ลิงอะไรลิงกระรอกเหรอทำไมระวังกระจกเลยลูกระวังกระจก
แต่หนูยังมองไม่เห็นเลย
ไปอยู่ข้างใช่ไหม
เด้
พ่อยังไม่เห็นนี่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 กระโดดเล่นเล่นเชือกอยู่นี่
ว้าวว้าว เต่าล้านต้น โอ้ยตัวใหญ่จัง เต่าอะไรเนี่ยตัวใหญ่มากตัวนู้นตัวใหญ่โหตัวใหญ่สองตัวเลยอ่ะ อ่าน ก้ากระบ้ากระบ้า ขี่บ้า
เห็นอะไรบ้าง
จิงโจ้
จิงโจ้ใช่ไหมครับ จิงโจ้อยู่ไหนไหนจิงโจ้อยู่ไหน
ชี้ที่จิงโจ้ไหน
เราไม่คะ
ไปทางไหน
ต่อไปห้า
ดูอะไรต่อ เดินไป
นี่อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรไม่มีว่าเต่า นี่เหรอ
เจอทั้งหมดแล้ว
สีดำ
โน่นอะไรอยู่ในนั้นอยู่ในรู
ตาย
แมวเปล่า
แมวแม่นเหรอ
หรอไม่รู้ว่าหลับหมดเลยนะ
เราก็ไม่รู้ว่า
ใช่ ไม่เห็นหรอกอันนี้มันอยู่ไหนอะ ไม่มีหรอกไหนนะไม่มีเลยไหนก็ไม่รู้ น่าจะอยู่ใน ในในขอนไม้เปล่า ไม่เห็นเลยครับโน่นอยู่นี่เดิน นี่ไง เดินนี่แล้ว
กระโดดไม่ได้ กระโดดได้มันต้องขึ้นนี่
ยืนด้วย
เด้อบายมาดิบายให้จะไปให้ ให้ ให้
แมวป่า เห็นไหมนะกระจกมันมืดมากเลยนะ เสือมาดูทางพ่อนี้มาพ่อพาดู เป็นแมวป่าเลยนะ แมวป่าเซอร์วันนะ แมวป่าเซอร์วันนะครับ ดูใกล้ๆเลย โอ้ย จำตัวนี้ได้ไหม ที่เขาทำไมนะตัวเนี้ย กอริเมอร์ใช่ไหม
อยากเล่นกับเขาไหมล่ะอยากสิมาเล่นกันไหม มาเล่นกันไหม มันตามใจเราเลยมาเล่นด้วยกันมาเล่นกันไหม
มาแล้ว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 เราวิ่งวิ่งวิ่งไล่กันดิ วิ่งไปวิ่งมา
มาเล่นกันไหม มาเล่นกันไหม มาเล่นกันไหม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 
ตามตามไปวิ่งทางโน้น วางชนกันด้วยนะ
เล่นกันไหม มาเล่นกันไหม เล่นกัน มาเล่นกันไหม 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 มาเล่นกัน เล่นกันไหมพอแล้วเหนื่อยแล้ว
อ้าวหมดแรงแล้ว ไปแล้วหมดแรงโอ้เขาทำท่าอะไรเนี่ย
เป็นวิดพื้นอ่ะแม่อันนั้นมันวิดพื้นอ่ะ มันโตเหรอ พ่อมันวิดพื้น
มันวิด เหรอ
พ่อถ้ามันวิดพื้นอ่ะ พื้น อ่า
ไป
กระโดดน้ำตัวมันช็อกโกแลตอีกแล้วอ่ะ
เด็กๆ กินโค้กก่อน
อยากกินช็อกโกแลต
กินโค้กก่อน นี่ นกฟลามิงโก้ ไหนโอ้ยนกเขากินน้ำเขาหาปลาหรือเปล่า
พ่อเขาไม่มีหัวละ
เอ้าหัวเขาจมน้ำไปแล้วนะ
ไม่ใช่เขากินน้ำ
อ๋อ
มาแล้ว ถ้าน้ำเบื้อเตียงแล้วมันจะจมเลยนะ
อ๋ออุ้ย
มันเหมือนในรูปภาพเลยเอ๊ะกับ เอ๊ะอัด เอ๊ะกับ เอ๊ะอัด เอ๊ะอา
วาบินโก
นกร้องไงสมาร์ทเมื่อกี้สมาร์ท
เอ๊ะอัด อัด
อีอับเหรอนกฟลามิงโก้ร้องอีอับ
ไม่มันคือหอนกฟลามิงโก้
ไปตรงนั้นนะ
กินไอติมเล่นเว็บโชว์ตันขาด
เฮ้ยนกกระจอกเทศ
ไหน
นู่นอยู่ข้างม้าเนาะ
จับไหนดี
นี่นกกระจอกเทศจับไม่ได้นะลูกเดี๋ยวมันจิกได้
พ่อขอจับ เออเดี๋ยวนี้เอามาเล่นไปของขวัญ พ่ออยาก
โอ้ยเขากินอะไรอยู่นะกินผัก
พ่ออยากจับมา
มาจับได้ไหมต้องล้างมือด้วยนะ
หนูไม่อยากจับอ่ะ
ไม่ต้องจับหรอกเดี๋ยวเราไปล้างมือเพราะเราจะไปซื้อโค้กอะ
มากินนี่ด้วยกินนี่ด้วยเขาก็จะเท่
อะไร
ตัวแค่
ชื่ออะไรนะไก่ทองเปล่า
จะไปแล้วเล่นแค่โค
ชาละวัน
ตัวอะไรเนี่ย
ตายโคตาย
ตัวอะไรติวเตอร์
ให้โคตาย
โอ้เขาก็ได้
จริง
ตาไม่กระพริบเลยอะตามันอะ
มันแหละกินผักไหม
ชาละวัน ชาละวันหรือเปล่า
ไม่ใช่แค่โคได้
แอปเปิลได
ไม่ใช่ นี่เลย
อะไร
เจอจิ้ม
ตัวอะไร โอ้โหจะมุดเหรอ ครับ
มันกินแมงมุมได้ด้วย แล้วก็แกงหัว
หมา
กินเขาไม่
ไปเราไปกันต่อเลยไหม
เฮ้ย
หมากัดได้นะไม่ใช่หมากัดนะหมากัดสมาร์ทมา ไปโน่นต้มโค้กไปดูซิมีน้ำอะไรกินบ้าง ไปเดี๋ยวเราเติมพลังกันก่อนนะครับ
ไอ้ย่าไอโซ
เอาอะไรลูกสมาร์ทเอาอะไร
นี่ไอศครีม
เอาไอศกรีมใช่ไหมเอาที่เป็นอ๋อมันเป็นมันเป็นที่อะไรเป็นแก้วไหมจะได้ไม่เลอะ
แต่หนูก็อยากเอาเป็นแก้วอ่ะ
สมาร์ทเอาเป็นแก้วนะลูกโอเคไหม
ไม่อยากเป็นโฟ
ฮะ
เอาแบบไหนเป้เอาแบบไหน
มองไม่เห็นเลย
เอาปีโป้เหรอ
เอาปิโป้ด้วยเหรอเอาปิโป้ด้วยอ่ะ
หนูก็
สมาร์ทไปเลือกสีด้านนู้นไปลูกเอาใส่แก้วเยอะ
น้ำเอาเอาเป็นแก้วเนาะ
เพราะว่าเลอะเดี๋ยวกินนี่เลอะเราต้องไปเอง
ฟิวบอ
อ่าเอาปิโป้ด้วย อ่าสมาร์ทเอาอะไรช็อกโกแลตเหมือนกันเปล่า
เอาไหม อ่ะ เอาสตรอเบอรี่
ไอเยอะ
นู่นไปเลือกตรงนู้นก่อน
แม่ครับ
เอาอะไรคะเอาสีอะไรคะ
ไปเลือกข้างนู้นก่อนไป
พี่โป๊ด้วยอ่ะ บาลา บาลาที่กับ บาลา กินมาม่าอยู่หน้าเซเว่นกินมาม่าอยู่หน้าไอวายอะไร บาลาเร่บาลาล่ากินมาม่าอยู่หน้าคนแก่ ฮะ คน เย
กอไก่ต่อเต่า
ดาโบ
โอเคเราเติมพลังแล้วไป
หกหนึ่ง และป้ายทะเบียนกอไก่ฉอ
เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถรางกันนะครับ
เออเราก็
ชิงสามสองเก้าสี่
เขากินก็ช่วย
ไปเราเดินไปนั่งรถรางกันดีกว่า
รบกวนไปที่รถของท่านในเวลานี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ก้าก้าโก้ ตดได้แล้วได้ปลาเหรอเดิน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 เบ็ดมา มาได้ปลาแล้วกว้านเบ็ดต่อ ตุ้มแล้ว
เราจะไปขึ้นรถรางกันนะครับ
มานี่ ไอ้โน่กระลากระลาเลเลน่าปูชิโน่คาปูชิโน่ทัชชิโน่มีไปจะกระลากระลาเลลีน่ากระลาแล้วก็กระลาไอ้เนี่ย
เดี๋ยวไว้ให้ของ
ญี่ปุ่น
เดียวในประเทศไทยด้วยนะครับตัวอยู่ด้านในนี่นะครับ หนูคาบิบาร่านะครับ
ฮะหนูเขามีมาล่า คาปิบาร่า คาปิคาต้า
ไปเดินอีกไหม
แล้วก็จะมีนกเรียนะครับมีแพะนะครับมีลิง
แม่เราไหม
หลายสายพันธุ์เลยแล้วก็จะมีอีกัวน่า
เราไม่เราหมด สวยนะคาปูชิน่านี่ไงตัวนั้นไงคาปูชิน่า
แล้วห้อยตัวได้เลยนะครับ
ลีลินนะ
ถัดมาจะเป็นชะมดแอฟริกานะครับด้านหลัง
สมุทรแอฟริกา
โอเคงั้นเราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน โอ้โหเท่จริง
ยา
อืมลีลาเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่